สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีปาลุง
รอได้เลย
เนาะมือเราจะเข้ามา
พี่น้อง
ไผอีแม่เขา
เลือก
สาวหมวยเจ็บท้องกะทันหันพี่น้องเอ้ยเอา
มันนอนเจ็บท้องปาลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังอันนั้นบ่ได้ เจ็บ
อีหยังคือว่าสิเอาอัน คือว่าสิเอาหวานเพื่อประตูมัน
หวานก่อน
อืมก็เรียกว่าหวานกิน
หวานทื้อหวานทื้อ
หวานกินมันไม่แต่ว่า
ไปเอาเกิบขึ้นมาเอาโทเนียมไปถิ่มแน่
เผื่อมาแล้ว
เอ้ยไหวหันแลนะเฮ้ยแหละแถวนั้นมันไปซนทงออกทงเหี่ยวมันไหวหายไปซ้ำมือนี่
ป้าไว้ให้แล้ว โหลดเข้ามาแล้วปะลุงเอ้ยไปไปกันเลย
สาดทับกู้เลยบ่
ส่งโรงพยาบาลพี่น้องเจ็บท้องแห้ง
สิได้พาเมียไปพุ่นแหละ
เอามาเลยเสือขึ้นยาว อืม
ขวัญใส่แมสทำไมขวัญถือแมส
เนี่ยแม่กูอยู่ใส่
คอยอาม่าเลยศพหนึ่งผู้
เด็ด
แม่ข่อยใส่บาตร
มันอะไรยัดลงนั่นแหละ
นั่นนั่น พากันใส่
โอ้ยพอเอ้ยจอดมันนี่ก็ได้เปิดไฟอยู่ พี่แม่ได้จ้ะ ไปเอาขืนไปก่อนเนี่ยเอาขืนไปปู
เบิ้งเฮ็ดให้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
เปิดแฟลชคือสลัวจังซี่เนาะ
สบายดีป่ะลูก
ไหวอยู่บ่
ไปเลย
ตอนแรกว่าสิบ่บอกไผแล้วป่ะลูกเอ้ย
บ่ไหวบัดนี้
นอนคบบ่อยู่ เจ็บแห้งมันเสียบมันปั่น
อืม
ตีนยันพัวสองสามบาทยังบ่ตื่นพัว
เพิ่นเจ็บเพิ่นบ่ได้บอกครัวได้ปะลุงเอ้ยเจ็บ
เพิ่นใช้ลูกเหียว่าแบบอันเสื้อผ้าอีตื่นมาแล้วลูกนอนนะข้างๆอะ
กูเหี้ยแบบประสานนะประสานกับบอกไป
มันยังเจ็บแบบห่างๆอะนะเลยบ่อยากบอกไผ
เจ็บเจ็บแต่จักโมงแหละ
ประมาณ สิบโมง
ปาด
อันนี้มันจะโมง
แค่นี้ดีใจแล้ว
เจ็บแบบ
ตอนตอนนี้เที่ยงคืนพี่น้อง
เจ็บแบบเจ็บห่างๆเจ็บเล่นๆหัว
สิบเอ็ดโมงปลาย
เที่ยงคืนได้ตอนนี้ศูนย์ศูนย์
เอาสาว
อืม กันสูงกับสิบสองโมงแล้วกันสิบสองโมงเลย
ศึกษาที่ ก็ได้พูด
เจ็บท้องพี่น้อง
ถ้าใส่ผัวอุ้มก็อุ้มบ่ได้ดอกปะลุงเอ้ย
เบิ่งเบิ่งผัวกับ
เบิ่งผัวก็อันนั้นแม่
ทั้งน้อยทั้งจอยพี่น้องเอ้ย เตรียมโตเตรียมใจหวานนี่
เป็นพ่อลูกอ่อน
โอ้ยดีใจแม่นี่
อย่ามันบ่แม่น เพราะว่าเฮาบ่เคย
อืม
เจ็บท้องในลูกอย่ามันบ่แม่นกับปานนี้ยันคนอื่นตื่นมาแล้วเสียเวลานำ
แม่นั่นแหละ
บัดนี้มันเจ็บแห้งแล้วบัดนี้ห้วยแม่นบ่แม่นก็
เจ็บอะไรเจ็บอะไรเจ็บแอวบ่
เจ็บบิดบิด มืดลอยๆก็เจ็บแอวนี่แม่นอยู่
อืม อืม แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
ขอโทษขออภัยเนาะไปเข้าห้องน้ำก็ออก
ใส่
เลือกว่า
อืม
เอาเอามาเลยแม่ศาสตร์นั่น
ถ่าย
ถ่ายบอกถ่ายน้ำ
เอาเอาแล้ว
อืม
ก็ออก
ศาสตร์นั่น
เอาแล้ว
ดีแล้วถ่ายนักแล้ว
ยายบุญรอด
ไปนั่นแหละ
เพิ่น
เอาอย่างอีก
โอ้
มาละ
ยายกะ
แต่มื้อนี้หากินแกงหน่อไม้
จะไปเอิญเอาหูมาเถาเตือน
หน่อไม้เพื่อนบ่
เออขอขออภัยพี่น้องเลย ผ้าปิดปากผ้าปิดปาก
เอาเรื่องขาปิดปากนะ
บ่มี
เอาแล้วฮะเอามาโลหนึ่งพู
ขึ้นมาอีละขึ้นขึ้นได้ปะ
คือบ่เอาให้กูอีกอันหนึ่งจะพอกัน
ขึ้นได้ปะ
พอแล้วไปกัน
พับขึ้นควันพับทั้งเทิงนะพับทั้งเทิงนะพับ
คืนผักเผือก
ทั้งเทิงนะพับนั่งเทิง
ไปไปนางเกลือ
นี่ต้องเสียบนะ
มอนมาอีกวะ พอมันมาอีกพอ
รถคันนี้นะว่าไปเจ็บท้องได้มาคุยกับ บอลนิโรธถึงนิโรธ
ห้าวนะค่ะมันเอาไปแกงกอกนะเฮีย
นี่หมอ
เจ็บไปวิท
ฉันนั่นยังว่าบ่อยากไปอยู่ว่าลุงพ่อแห้ง
วิทเลยเห็นบอกปลาลิน
อืม
ออกในนี้ได้ปลาลินคิง
โอ้ยมีดก็บ่ได้เอาผ้าก็เอาเนาะ
บ่ต้องไปยังแม่ยามัน
เอายาก็ยังได้ยังได้มีด
ครบแขวซะโลด
มีดได้บ่ มันเอามีดมาให้หน่อยก่อน
เออเออมินหน่อยมาเลย
มีดหน่อยนะมาสับใส่หัวหวานไผ่นะ
นี่เมดนี่อยู่ในนี่นี่ นี่ผักเสือขาวบนมอจันนี่ เจ้าน้ำโทรศัพท์ข่อย
ไข่แต่ว่าพี่น้องไข่แต่ว่าแม่น้องเดือนมีอัน ผ้าปิดปากหรือว่าแมสเตรียมไว้เนาะ
ประสาทไว้หมดเลย
ไข่ไม่สั้นก็สิอันหายากอีกแล้ว
ไก่
เพิ่นบ่ได้บอกผัวว่าเพิ่นเจ็บผัวน่ะมาโหลดคลิปเฉยเพราะว่า
อืม
แม่เอาอะไร
เฮาเฮ็ดเวียกตอนกลางคืนนะเฮ็ด
เรียกว่าจุดได้เลย
เฮ็ดกับพ่อใหญ่เฮาสิเทพื้นอื่น
ฮะ
ที่นอนแต่หัวขาว
เออ
แม่
เคลียร์พื้นที่
เป็นแตกบ่
แม่แค่พื้นที่มาบ่ได้บอกผัวว่า
ก็สิเหลื่อมตาแม่ม่านแหน่จักหน่อยพี่น้อง
ว่า
มันก็แลมมาเลยไปเต้นกัน
บ่ว่าบรรลุ
มันลงมาได้นะ
หัวมันสิออกคือมันก็ลงแหล้ว
คนงอ อืม
เลือดออกวะเนี่ย
โอ้ยมันมาทางนอก
หมอนี่เจ็บบ่มีเลือดเนาะพูดลูกมันสูงนะอยู่ลูก พวกเลือดต่ำนี่พวกเลือดออกเฮาก็อีบนก็ดอก เฮาก็เลือดออกได้
เบิ่ง เน็ตมันได้ประมาณ สิบกว่า บอกเจ็ดหาเจ็ดหา
เราที่เขาที่เขาก็ได้
เออ
อาจจะบอกกล้าบอก
พยายามอย่าไปบีบมัน
อย่าอย่ามันบอกบอกอย่ามันบ่แม่น
พยายามอย่าบีบ
ยายนี่ก็ป้าชอบเป็นได้ยายดีใจบ่
โดย
ดีใจที่ได้ลา
อยากได้ผู้หญิงหรืออยากได้ผู้ชาย
ว่าผู้ใดก็เอาหั่นแล้วเอ้ย
อืม
คะแนนมัน ไป
ได้ผู้ชายก็ดีคือกันแห่งอึดผู้ชายเฮือนเฮานะ
ไปไป แล้วแล้ว
ซองปักซอง
ไปเลยไปเลยปักซอง
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องใครดะแม่อันน้องอ้ายพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยผู้อันนั่งผู้เขากล้องพี่น้องเพราะว่าเหลื่อมตาแน่แหละเนาะเปิดแฟลช
มาสร้างก็เห็นที่นี่พี่น้อง
เออ
แล้วใส่ขาใส่กระลูก
ไม่นะ
บวมบ่
บวม
ป้าบวมพี่น้อง
มันไข่เอาเราบริ
ครับ
บวม
สังเกต
เออ
บวมอยู่ปุ๋ย
เออ
เพราะ
ไข่แห้งได้ปะแบบว่าถ้าบีบแล้วมันอันมันวาบวาบลงขนาดนะ
สังเกต มันว่าแบบมันจะแวบ
ไปกับบัวบ่ ฮะ ทางหลักไปไปแล้วบ่บ่มันไปเถื่อไหม
เอาปะถูก
จักแรงกูยังกินกูมือ
อืม รอลุ้นพี่น้องรอลุ้นรอชมว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ และผู้ชายก็ดีได้พี่น้อง แต่ผู้หญิงคือว่าเลยไปน้องเดือนได้แต่ผู้หญิงอยากได้ผู้ชายพี่น้องเอ๋ยเพื่อนเฮามันอึดผู้ชาย
ดีพี่น้องดีคืออันเท่ากันไส้นะก็ไปใส่ปลาคอได้สัมปีแข่งนี่พี่น้อง
ปีหนึ่งใช้เธอหนึ่ง <laughs> แม่นดีได้ผู้ชายแบบว่า
โอ้ยเปิดมือ บ่ได้โทรศัพท์ลงไหนเจ้าลงมือ
บ่ได้ว่าแต่หาอยู่หากินพี่น้องยามไถไร่ไถนาก็พอได้ช่วยพ่อ อันพ่อเพิ่นผู้ใส่บ่ดีนี่ได้ลูกผู้ชายน่ะดีแล้ว <laughs> แซวบ่าวขวัญ แล้วยังบ่ได้เจ็บมาอีกบ่
เอ๊ะ
เริ่ม
ยังอยู่หน้าไซอันจับมนูมานี่นะ
เอาอยู่บ่สมนุน
ค่ะ ตา อะไร
เจ็บมาอีกแล้ว เน้นไว้ อย่าสูบิด
บาด
บิดแต่ยันลูกบิด
โอ้ยลืมมาบอกเลย
อืมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยมาอีกพูด
เป็น
โยนกินรถสี่บาท
เจ็บ
เออมันเลย
ลงแห้ง
โอ้แห้ง
หมายคนสิได้ก็ลงแห้งแหล้ว ไม่เลยติ น่าซื่นเลย
นี่
แหลมขับเลยเนาะเลือดผู้ชาย
เอามากะ ลงเงินตัวเองเลย
ไม่ได้
จ้อมเขาจ้อมเขาบ่
แต่กี้ แต่ก่อนว่าจะไปเพื่อนแม่น้องเดือนว่ะ ป่านนี้ว่าจะลงเพื่อนเขาเลย
โอ้ แต่ไปอยู่เรือนเฮาน่ะมันก็สิง่ายแต่เพราะว่าห้องน้ำมันก็ติดหั้นนะ มันสิไปมาง่าย
บ่ย่าน ย่านไม่ใหญ่เป็นไปมันยากนะ ว่า
อันนี้ก็ง่ายคือกัน
มันเล็กนะ
อันนี้ก็
มันเล็ก มา
จะได้ก็รอลุ้นรอชมไปเรื่อยๆพี่น้อง
เป็นยิงหรือซ้ายบ่รู้
สิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เดี๋ยวตอนนี้ที่หน้าผมคอย
สิอยู่กรรมแบบใดเนาะมันมีหลายแบบบ้านเฮาสิอยู่กำไผ่กำเย็นกำหวานกำหยังมันมีหลายแบบพี่น้อง รอลุ้นรอชมเนาะ
ประมาณเท่าไหร่วะ
โอ้ยกล้องก็สิบ่นิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยรถก็เต้น
มากันน้องแก้
ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
เอื้อยยังเพิ่มจักยานนะคันได้ขึ้นรถเนี่ยนี่มีแฮง
ป๊าดหาก่อนเทือนน้องอาเต้พี่น้องเพื่อสิฮอดในเมือง
เจ็บค่ะ ลง
ขับรถกลางคืนรถก็เต้นมัน
ลงกับปานใดมันมันเพิ่มเอื้อยนี่มีแฮงเจ็บน้อยๆบ่ได้
เต้นมาบ่ได้ก็มันก็สิเจ็บดูเขาดูเขาได้บ่รถเต้นดูกะ
ผมใหญ่ๆยังไงหัวโตน
พูด รถกะ ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่น้องเดือนหน่อยเด้อแล้วก็รอลุ้นรอส้มว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้สาวมวยหน่อยเด้อพี่น้อง